คุณจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับโซ่ของคุณครับโซ่ที่มันทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้โซ่ที่มันทำให้คุณไม่สามารถไปได้ไกลต่อทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ
คือมันมีคำถามในใจที่ตั้งใจจะมาเพื่อปลดล็อกบางอย่าง คือเราแบ่งเงินไม่เป็นแยกเงินไม่เป็น แล้วเราก็เริ่มเหมือนว่าเริ่มก่อหนี้เริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนอาจจะทำงานมาหลายปีแล้วเนี่ยเก็บเงินไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรที่เนี่ยมีคำตอบ
คนที่นั่งดูบนอัฒจันทร์กับผู้เล่นจริงๆในความรู้สึกตอนนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ผมจะให้คุณถอดตัวเองออกมายืนดูบนอัฒจันทร์ครับมองดูที่สูงกว่า1 เมตรว่ามันเกิดอะไรขึ้นและคุณจะลุกขึ้นมาเป็นผู้รับผิดชอบกับเรื่องราวนั้นได้ยังไง
จุดระเบิดจุดนั้นนะครับทำให้ผม รู้สึกผิดหวังกับตัวเองและโทษตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้
ใครที่เคยตัดสินใจในอดีต แล้วรู้สึกว่าคุณตัดสินใจผิดพลาดครับใครที่เคยตัดสินใจแล้วรู้สึกว่า ลูกนี้กูไม่น่าทำเลยวะ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าณวันที่คุณตัดสินใจตอนนั้นแม่งดีที่สุดเท่าที่ทรัพยากรของคุณจะตัดสินใจได้แล้วจริงไม่จริง
เดวิดมึงทำดีที่สุดแล้ว
ได้คนนี้
เดวิดมึงทำดีที่สุดแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับออกมาจากประตูบานนั้นให้ได้
ผมจากคนที่เป็นคนกลัวตอนนี้ผมไม่กลัวผมไม่ขี้อายขอบคุณทุกคนขอบคุณจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พาผมมาอยู่จุดนี้
ผมไม่รู้หรอกครับว่าโลกนี้มันจะมืดมิดหรือมันจะสว่างขนาดไหนแต่สักวันมันจะสว่างขึ้นครับเพราะพวกเราค่อยๆช่วยกันพลิกครับ
เราได้รู้ว่าสิ่งที่เราควรทำต่อมันเป็นยังไงแล้วข้อดีของอาชีพเราปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเราต้องสานต่อยังไงให้เรามีความสำเร็จในอนาคตได้
ได้การปลดล็อกตั้งแต่วันแรกเลย
มีบางอย่างที่ผมที่ว่ายังไม่เคยปลดล็อกแม่งมันปลดได้ว่ะผมอยากให้ทุกคนมาลองดูครับว่ามันสุดยอดขนาดไหนผมบอกได้แค่นี้จริงๆครับ
ครั้งนี้ครับบอกเลยว่าเป็นสัมมนาที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเราสองคนอีกหนึ่งครั้ง
ใช่เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตเราเลย
ทุกวันนี้ค่ะคนที่รู้จักหรือว่าเคยรู้จักอยู่แล้วอะค่ะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามึงพัฒนาไกลมากคือกูตามไม่ทันเลย
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ส่งออกมาก็คือความหวังดีความอยากให้คนพัฒนาซึ่ง เขาขุดจากเบื้องลึกของเราจริงๆเลยอันนี้ถ้าทุกคนที่แบบอยากพัฒนาตัวเองเมย์แนะนำจริงๆค่ะ
ถ้าเราอยากจะ transform หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆอ่ะมันออนไลน์ไม่ได้มันเลยต้องมีสัมมนาคลาสนี้
เพราะสุดท้ายการเงินอ่ะมันคือทุกอย่างที่จะไปดูแลตัวคุณกับครอบครัวของคุณนะคะ
ครั้งนี้เมย์เรียนรอบที่2เมย์ทำเงินได้6ล้านภายใน6เดือนเฮ้ยคอร์สนี้แม่งเปลี่ยนชีวิตเมย์ได้360องศา
ขอให้อย่าหยุดพัฒนาการเรียนรู้ จะเรียนฟรีผ่าน YouTube เรียนอะไรก็ได้แล้วแต่แต่คุณจำเป็นต้องพัฒนาไว้เพื่ออัปเกรดความรู้ของตัวเองอยู่เสมอ